สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันกับคุณครูเจี๊ยบอีกแล้วนะคะเจอกันวันนี้ก็เป็นวันอังคารแล้วค่ะ และในสัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนรู้ในหน่วย วันแม่อยู่นะคะและวันนี้เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อแม่ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปพบกับกิจกรรมแรกก่อนใช่ไหมคะเด็กๆกิจกรรมแรกของเราก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เคลื่อนไหวร่างกายตามจินตนาการของตนเองนะคะด้วยท่าทางง่ายๆประกอบเพลงค่าน้ำนมนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงแล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงตามจินตนาการของตัวเองเลยนะคะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าหัวห่วงลูกแต่หลังเมื่อยามนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโต แม่ถนอม แม่ภัยพ้องย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ความคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียนพักพิงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้น นะคุณแม่เอ๋ย
หลังจากที่เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายตามจินตนาการประกอบเพลงค่าน้ำนมแล้ว เด็กๆอย่าลืมผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ด้วยการยืดลำตัว แขน ขา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกมาช้าๆนะคะ ทำทุกครั้งนะคะ เด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายแล้วค่ะ พบกับกิจกรรมกลุ่มใหญ่นะคะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อแม่ แต่ก่อนอื่นคุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า กุ๋งกิ่งรักพ่อแม่ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
กุ๋งกิ่งรักพ่อแม่ กุ๋งกิ่งตัวกลมยิ้มเก่ง สนุกครื้นเครง สดใสเริงร่า กุ๋งกิ่งยิ้มกว้างตาหยี น่ารักแสนดี ช่างเจรจา ตื่นนอนตอนเช้าสดใส กุ๋งกิ่งรีบไปอาบน้ำล้างหน้า แต่งตัวกินข้าวเองได้ ทำเองง่ายง่ายเสร็จทันเวลา หอมแก้มพ่อแม่ทุกวัน รักกันหอมกัน สุขสันต์หรรษา กอดพ่อ กอดแม่ทุกวัน รักกันกอดกัน อบอุ่นหนักหนา กุ๋งกิ่งว่านอนสอนง่าย พ่อแม่ชื่นใจ ไม่ดุไม่ว่า กุ๋งกิ่งไม่ดื้องอแง พูดกับพ่อแม่ ลงท้ายคะขา ตอนเย็นคุณพ่อเลิกงาน พอกลับถึงบ้าน กุ๋งกิ่งคอยท่า เตรียมน้ำให้ดื่มชื่นใจ นวดแขนนวดไหล่ เหนื่อยไหมพ่อจ๋า วันหยุดช่วยแม่ทำงาน เช็ดโต๊ะกวาดบ้าน เก็บจานพับผ้า ช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยลิบใบ พรวนดินถอนหญ้า ชวนกันเข้าครัวทำอาหาร ผัดผักเปรี้ยวหวาน ต้มยำผัดคะน้า ไข่เจียวฝีมือหนูเอง แม่ชมว่าเก่งจริงๆลูกจ๋า กุ๋งกิ่งป้อนแม่หนึ่งคำ ป้อนพ่อสองคำ อ้ำ อร่อยจริงหนา อิ่มท้อง อิ่มอกอิ่มใจ พ่อแม่ลูกได้กินข้าวพร้อมหน้า แม่วิ่งไล่จับจักจี้ กับกับฮี่ฮี่ พ่อเล่นเป็นม้า ฮ่าฮ่า หัวเราะดังลั่น วิ่งเล่นด้วยกัน สนุกเฮฮา ก่อนนอน กุ๋งกิ่งยิ้มแป้ จุ๊บแก้มพ่อแม่ แล้วนอนห่มผ้า พ่อเล่านิทานสนุกจัง กุ๋งกิ่งชอบฟังนิทานหรรษา อ้อมกอดแม่แสนอบอุ่น แขนพ่อนอนหนุนสบายหนักหนา ครอบครัวกลมเกลียวรักใคร่ กุ๋งกิ่งสุขใจลันลา
หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถามที่จะมาถามเด็กๆด้วยค่ะ คำถามแรก ในนิทานมีตัวละครใดบ้างเอ่ย เด็กๆตอบได้ไหมคะ คำถามที่สอง ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ กุงกิ่งช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้างคะ เด็กๆคงจะตอบคำถามได้ทุกคนนะคะ เห็นไหมคะว่าการแสดงความกตัญญูที่มีต่อแม่นั้น เด็กๆสามารถทำได้ง่ายๆหลายวิธีนะคะ และก็ทำได้ในทุกๆวันด้วย การปฏิบัติตนต่อแม่ก็เพื่อที่จะแสดงถึงความรัก ความกตัญญูที่เด็กๆสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ เช่น เชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่ เป็นเด็กดี ด้วยการทำงานบ้านง่ายๆช่วยคุณแม่ เช่น อาจจะกวาดบ้าน ถูบ้าน กรอกน้ำ หรือว่าตั้งใจเรียนหนังสือ หรือว่าพับผ้าช่วยคุณแม่ แล้วก็แสดงออกด้วยถึงความรักด้วยการกอดแม่ หอมแม่ และในวันสำคัญแบบนี้ เด็กๆก็อย่าลืมทำการ์ดให้คุณแม่ด้วยนะคะ แต่แค่นี้คุณแม่ก็มีความสุขแล้วค่ะเด็กๆ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้คือคำว่า love love เด็กๆลองออกเสียงสิคะ love love ก็คือรักนั่นเองนะคะเด็กๆ มีตัวอักษรอะไรบ้าง L O V E love love ก็แปลว่ารักนะคะเด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้ เด็กๆจะได้ต่อเติมภาพจากภาพที่กำหนดให้ง่ายๆเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีใบงาน สี ดินสอ ยางลบ เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตัวเองด้วยนะคะ แล้วทุกครั้งเด็กๆก็อย่าลืมเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคนที่อยู่ข้างๆเด็กๆฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้นะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในวันต่อไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ